ธาตุ A B C D พลังงาน ionization ตามลำดับ ดึงๆ อันนี้คือแค่ตารางเนาะถามคำถามคือ สารประกอบออกไซด์ของธาตุใดมีสูตรเหมือนกัน ตีความโจทย์ก่อน สารประกอบออกไซด์ของธาตุใดมีสูตรเหมือนกัน การที่สารประกอบออกไซด์ของธาตุใดๆจะมีสูตรเหมือนกันได้ มันหมายความว่าไง เขาถามว่าธาตุข้อไหน E A B C D เนี่ย อันไหนนะ ที่เป็นอยู่ที่อยู่หมู่เดียวกัน โอเคไหมตีความโจทย์คือ A B C D หมู่ธาตุไหนนะที่มีหมู่อยู่หมู่เดียวกัน โอเคไหมการที่เราจะรู้ว่ามันอยู่หมู่เดียวกันได้ไหม แล้วเขาให้ค่า ไอ อี มา แล้วก็ดูให้ตารางค่า ไอ อี มา แล้วก็ดูว่าอันไหนมันโดด โอเคไหมข้อแรกคือข้อ A ไอ้ธาตุ A เริ่มแรกได้ ศูนย์จุดสี่ สอง คือ สามจุดหนึ่ง สาม คือ สี่จุดสี่ สี่ คือ ห้าจุดเก้า เห็นไหมมีความโดดไหมดึงดึงตรงนี้ จะเห็นว่า ศูนย์จุดสี่ ไป สามจุดหนึ่ง อ่ะ มันโดดมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ธาตุ A บอกได้เลยว่าอยู่หมู่หนึ่ง โอเคไหม ข้อ B ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง ดึงดึง สี่จุดเก้า แล้วก็ หกจุดห้า เห็นไหมให้ความรู้สึกเพราะฉะนั้นทายได้เลยว่า B อยู่หมู่สอง โอเคไหม แล้ว C ล่ะ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดแปด สองจุดเจ็ด ดึงดึง เป็น หนึ่งจุดหก มันเกินไป เพราะฉะนั้น C ต้องเป็นหมู่สามแน่นอน โอเคไหม แล้ว D ล่ะ เห็นไหม D จะเป็นตัวตัดสินว่า อันไหนที่มันเป็นธาตุหมู่เดียวกัน ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า ดึงดึง กลายเป็น เจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ สิบจุดห้า เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่หมู่สองแน่นอน ดังนั้นคำตอบก็คือ ถ้าคำตอบก็คือ B กับ D นั่นเอง โอเคไหม ผ่านเนาะข้อต่อไป ถ้าพลังงาน ionization ที่ หนึ่งถึงสี่ ของธาตุ X คือนะ ถ้าพลังงาน ionization ที่ หนึ่งถึงสี่ ของธาตุ X คือ เรามาเขียนเรียงดีกว่าจะได้ดูง่ายๆ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง ห้าจุดศูนย์ และ หกจุดห้า เลขอะตอมของธาตุ X ควรเป็นเท่าใด อ่ะคำถามเขาให้ค่า ไอ อี มา ถามว่า X อยู่หมู่ไหนก่อน X อยู่หมู่ไหน เริ่มแรกได้ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง ดึงดึง เห็นไหมมีช่องว่างระหว่างตรงนี้มาก เป็น ห้าจุดศูนย์ และ หกจุดห้า แสดงว่ามันมีช่องว่างระหว่างตรงนี้มาก แสดงว่าธาตุ X หมู่สอง นึกภาพตามออกไหมธาตุ X อยู่หมู่สอง และจาก choice ล่ะ ที่เขาให้เลขอะตอมมา หก สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบ ถามว่าอันไหนอยู่หมู่สอง เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนอยู่หมู่ไหน แล้วก็ทำการ electron configuration คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั่นเอง แล้วก็ลองมาจัดเรียงอิเล็กตรอนของข้อกอไก่ คืออะไร หก สอง สี่ หมู่สี่ ไม่ใช่ สิบเอ็ด ล่ะ สอง แปด หนึ่ง หมู่หนึ่ง ไม่ใช่ คอควายล่ะ สิบสาม สอง แปด สาม ไม่ใช่อีก อยู่หมู่สาม เพราะข้ององูอย่าไปเชื่อใจ โจทย์อาจจะผิดก็ได้ สอง แปด แปด สอง นี่ไง หมู่สอง หมู่สอง เพราะฉะนั้นตอบข้อ งองู ง่ายไหม ง่าย อ่า มาดูโจทย์ข้อต่อไป ถามว่า หนึ่ง ถ้าธาตุ X มีเลขอะตอมคือ แปด ผลต่าง ionization ผลต่าง ไอ อี ข้อใดมีค่ามากสุด คำถามของพี่คือ ถ้าผลต่าง ไอ อี มีค่ามากสุด ไอ อี ที่ผลต่างของ ไอ อี ที่มันน่าจะมีค่ามากได้ เนื่องจากสาเหตุอะไร สาเหตุเดียวที่จะทำให้ค่า ไอ อี ต่างกันได้มากที่สุดคือ มีการเปลี่ยน ระดับชั้นพลังงาน จริงไหม มีการเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานทำให้ผลต่าง ไอ อี เกิดการเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าจากที่มันอยู่ไกลปุ๊บ ดึงไกลๆ กลับมาต้องดึงใกล้นิวเคลียสมากขึ้น มันก็ยิ่งใช้พลังงานสูง ก็ยิ่งต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเขาถามว่า พลังงาน ionization อันไหนที่มันเกิดการที่มันเกิดการเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่าธาตุ X ที่เลขอะตอมแปดน่ะ มันคือหมู่อะไร เลขอะตอมแปดเรียงจัดเรียงอิเล็กตรอนซิคือ สอง หก ใช่ปะ โอเคไหมนึกภาพตามออกไหมมีหกตรงนี้มีสองเม็ดกับหกเม็ดนึกภาพตามออกไหม นึกภาพตามไหม ไอ อี หนึ่ง ดึงออกไปแล้ว ปึ้ง ไอ อี สอง ไอ อี สาม ไอ อี สี่ ไอ อี ห้า ไอ อี หก ตรงนี้คือ ไอ อี หก และตัวเนี้ยคือ ไอ อี เจ็ด จะเห็นว่าระหว่าง ไอ อี หก กับ ไอ อี เจ็ด มีการเปลี่ยนแปลงระดับชั้นพลังงานเกิดขึ้น นึกภาพตามไหม มีการเปลี่ยนแปลงระดับชั้นพลังงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผลต่างระหว่าง ไอ อี เจ็ด กับ ไอ อี หก ต้องมากที่สุดจริงไหมมี choice ไหมตอบข้อขอไข่แน่นอน อ่า เห็นไหมพอคิดเป็น concept แล้วมันจะคิดได้ง่ายขึ้น โอเคแม่ ข้อสุดท้ายของวันนี้โจทย์ง่ายๆคือ ข้อใดสรุปผิด ข้อใดสรุปผิดโจทย์ง่ายมาก แต่ถามว่า choice จะง่ายไหม ไม่รู้ลองมาดูกัน กอไก่ค่าพลังงาน ionization ขึ้นอยู่กับขนาด ขนาดจริงไหม เพราะว่ายิ่งขนาดใหญ่มันก็คืออิเล็กตรอนอยู่ใกล้กันนิวเคลียส ยิ่งอยู่ไกลพลังงาน ionization ในการดึงก็ยิ่งน้อยจริงไหมจริงขึ้นอยู่ การจัดเรียงอิเล็กตรอน จริงไหมจริง ประจุบทอะตอมจริงไหมจริง โอเคไหมขอไข่ค่าพลังงาน ionization ลำดับเดียวกับธาตุลำดับเดียวกันของธาตุแต่ละชนิดจะไม่เท่ากัน อันนี้จริงอย่างแรง ไอ อี หนึ่ง ของธาตุแต่ละตัวไม่มีทางเท่ากันเด็ดขาด มันอาจจะต่างกัน หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าธรรมชาติของอิเล็กตรอนของมันมันไม่เหมือนกันจริงไหมนึกภาพตามออกไหมธรรมชาติของอิเล็กตรอนภายรอบภายภายที่ล้อมรอบมันมันไม่เหมือนกัน มันทำให้ ไอ อี ของแต่ละตัวไม่เท่ากัน อาจจะต่างไปกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงแม้มันจะอยู่คาบเดียวกันก็ตาม มันก็ไม่เท่ากันอยู่ดี โอเคนะข้อนี้ก็ถูกอยู่ โอเค คอควายอ๋อคอควายคือ เมื่อ M เป็นธาตุชนิดหนึ่ง ลำดับพลังงาน ionization ควรเป็นดังนี้ M บวกมากกว่า M มากกว่า M ลบ ถามว่าไอสามตัวนี้ M M M ลบอันไหนพลังงาน อันไหนพลังงาน ionization ควรน้อยสุด ควรเป็นอันนี้ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น M ลบแสดงว่าอิเล็กตรอนมันเกิน มันอยากให้ตัวมันเกินไหม มันอยากให้ตัวมันเกินไหม มันย่อมไม่อยากอยู่แล้ว มันจึงสามารถปล่อยอิเล็กตรอนออกไปได้ง่าย คือตัวอื่นสามารถมาดึงอิเล็กตรอนของมันออกไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นอันนี้น้อยสุด จริงไหม อันนี้น้อยสุด ตรงนี้จริงแล้ว แล้วถามว่าระดับพลังงาน ionization ไหนควรมากสุด อันนี้ไหม เพราะอันนี้มันโดนดึงไปแล้ว ยังจะต้องมาดึงฉันอีกเหรอ ยังต้องมาดึงฉันอีกเหรอ ยิ่งอย่ายิ่งมาทำให้ฉันเป็นบวกมากขึ้นมันชอบไหมไม่ชอบ เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งใช้พลังงาน ionization สูงขึ้นในการดึง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมากสุดจริงไหม เพราะฉะนั้น M ก็ต้องอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นข้อขอควายถูก ตึงๆ ถามว่าพลังงาน ionize ข้อต่อไปนะ พลังงาน ionization ของ F ลบ N E และ N A มีค่าเท่ากัน จริงไหมอ่ะมาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ F ลบกัน F จัดเรียงอิเล็กตรอนคือ สอง เจ็ด โอเคไหมแต่เป็น F ลบ เพราะฉะนั้นก็คือ สอง แปด ต่อไป N E N E คือ สอง แปด อยู่แล้ว โอเคไหม N A N A เฉยๆ เป็น สอง แปด หนึ่ง แต่เมื่อเนื่องจากมันมีบวก โอเคไหมเนื่องจากมีบวกปุ๊บ เลขหนึ่งตรงนี้ก็หายไปกลายเป็นสองแปดตายและ เห็นไหมว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนมันเหมือนกัน ถามว่า ไอ อี มันจะเท่ากันไหม ตอบได้เลยคือว่าไม่เท่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าถามหน่อยว่าเลขอะตอมของ F ของ E N E ของ N A อะเลขอะตอมอะเท่ากันไหม อันนี้คือเลขอะตอม เก้า อันนี้คือเลขอะตอม สิบ อันนี้เลขอะตอม สิบเอ็ด มันไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าจำนวนโปรตอนที่มันอยู่ตรงนิวเคลียสไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นค่า ไอ อี ในการดึงอิเล็กตรอนของ N A บวกย่อมมากกว่าจริงไหม เพราะว่าโปรตอนมันมาก และ N E ค่อยลองลงมา เพราะโปรตอนมันน้อยลงมาหน่อย และ F E ถึงจะน้อย F F ฟลูออรีน ฟลูออรีนถึงจะน้อยน้อยลงมา เพราะว่าโปรตอนมันมีแค่เก้าตัวอื่นมีตั้งสิบตั้งสิบเอ็ดนึกภาพหนักออกไหม เพราะฉะนั้นตอบได้อย่างสนิทใจคืององูผิด โอเคไหมอ่า เรื่อง ไอ อี แล้วก็จบกันเพียงเท่านี้แหละ โอเค ครับ เรื่องต่อไปที่พี่จะพูดนะครับ ก็คือเรื่อง อี เอ็น นั่นเอง อี เอ็น คืออะไร ตึงๆ อี เอ็น ก็เป็นตัวย่อมาจากคำว่า electronegativity นะครับ แล้ว electronegativity มันหมายความว่าไง เราก็มาดูรากศัพท์กัน electro ก็คืออิเล็กตรอน neg คือดึง activity เอ่อ activity คือการกระทำ นั่นหมายถึงมันคือการกระทำในการดึงอิเล็กตรอน แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็แปลว่าความ อี เอ็น แปลว่าความสามารถ ในการ ดึงอิเล็กตรอนใน สาร ประกอบ นึกภาพตามออกไหมสิ่งที่พี่อยากจะย้ำคือในสารประกอบโอเคไหม ถามว่า พูดแบบนี้นึกภาพตามออกไหมนึกภาพตามไม่ออกพี่ก็ยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมติน้องมีอะตอมอยู่สองอะตอม เป็นอะตอมไฮโดรเจนละกันมีนิวเคลียสตรงกลางแล้วมีอิเล็กตรอนหนึ่ง หนึ่งอันดึงดึง โอเคไหม อ่าเป็นอะตอมไฮโดรเจนอีกอันหนึ่งมีอิเล็กตรอนหนึ่งอัน ถามว่า electronegativity คืออะไรคือความสามารถที่นิวเคลียสของอะตอมตัวที่หนึ่ง อะตอมตัวที่หนึ่งนะครับไปดึงนิวเคลียสของอะตอมตัวที่หนึ่งไปดึงอิเล็กตรอนจากอะตอมที่สองเพื่อมาสร้างพันธะกันหรือจากอะตอมของอันที่สองดึงอิเล็กตรอนจากอะตอมที่หนึ่งเพื่อมาสร้างพันธะกันนึกภาพออกไหมเมื่อมันอยู่ในสภาวะที่เสถียรมากมันจะเข้าใกล้กันแล้วมันจะกลืนกัน เป็นรูปร่างประมาณอย่างนี้อ่าถ้าเขียนเป็นหมอกนะ เป็น จะเห็นเป็นแบบนี้ อ่านึกภาพตามออกไหมหมายความว่าอิเล็กตรอนของอะตอมไอ้นิวเคลียสของอะตอมตัวหนึ่งไปดึงอิเล็กตรอนของอะตอมข้างเคียงเพื่อให้มาอยู่ใกล้ตัวเรานึกภาพตามออกไหม ถามว่า อี เอ็น อ่ะมัน แตกต่างจาก ไอ อี นะ ไอ อี คือการที่มีอะตอมอยู่อะตอมหนึ่งแล้วดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมนั้นไปทีละตัวทีละตัวจริงไหม ส่วน อี เอ็น คือการที่นิวเคลียสอะตอมหนึ่งไปดึงอิเล็กตรอนของอีกอะตอมหนึ่ง โอเคไหมแล้วการที่เราจะเปรียบเทียบ อี เอ็น นั้นเปรียบเทียบกันยังไง การเปรียบเทียบ อี เอ็น อ่าการเปรียบเทียบ อี เอ็น ถ้า ถ้าสารนั้นอยู่ในคาบเดียวกัน การที่สารอยู่ในคาบเดียวกันแสดงว่ามันอยู่ในระดับชั้นพลังงานเดียวกันจริงไหมกันแล้วยิ่งขยับไปทางขวาแสดงว่าสารนั้นยิ่งมีโปรตอนมากและยิ่งมีโปรตอนมากก็แสดงว่าภายในนิวเคลียสมีประจุบวกมากนึกภาพตามไหมยิ่งนิวเคลียสมีประจุบวกมากเท่าไหร่ดึงดึง นั่นหมายความว่ามีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนของอะตอมข้างเคียงได้เยอะจริงไหมยิ่งบวกเยอะก็ยิ่งดึงดูดได้เยอะนั่นหมายความว่ายิ่งธาตุไปทางขวามากเท่าไหร่ยิ่ง อี เอ็น สูงมากเท่านั้นจริงไหมเพราะยิ่งทางขวา ยิ่งไปทางขวาก็ยิ่งจะมีโปรตอนมากยิ่งมีโปรตอนมากก็ยิ่งดึงดูดได้มากเพราะฉะนั้นสรุป คือในคาบเดียวกัน ฝั่งขวาจะมี อี เอ็น สูง ฝั่งซ้ายจะมี อี เอ็น ต่ำ โอเคไหม นึกภาพตอบไหม แล้วถ้าสารนั้น อ่า อีกกรณีหนึ่งคือสารนั้นอยู่ในหมู่เดียวกันจะเปรียบเทียบกันยังไง สอง อยู่หมู่เดียวกัน จะเปรียบเทียบกันยังไง อ่า หมู่เดียวกันก็คือแบบแนวตั้งอย่างเงี้ย ถามว่าด้านบนหรือด้านล่างนะ ที่มันจะมี อี เอ็น สูง กว่ากัน อ่า วิธีการดูก็ดูอย่างนี้นะครับ หลักการคือเวลาอยู่ในหมู่เดียวกันยิ่งแสดงว่าชั้นล่างๆจะมีระดับชั้นพลังงานที่เยอะกว่าจริงไหม และยิ่งบนๆก็จะมีระดับชั้นพลังงานที่น้อยกว่า และอีระดับชั้นพลังงานนี่แหละ มันจะมีอิเล็กตรอนอยู่ใช่ไหมนึกภาพแบบไหมสมมตินี่นี่คือนิวเคลียส แล้วก็จะมีชั้นพลังงาน ชั้นพลังงาน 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 อะไรแบบนี้ แล้วหมายความว่ายิ่งมีชั้นพลังงานเยอะตรงนี้คืออิเล็กตรอน ดึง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  อะไรก็ว่าไป เห็นไหม คือแต่ละชั้นพลังงานก็จะมีอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ถามแสดงว่ายิ่งมีระดับชั้นพลังงานมาก พลังงานของนิวเคลียสที่จะไปดึงดูดอิเล็กตรอนของชาวบ้านอ่ะ ก็ยิ่งมีได้น้อยจริงไหม เพราะว่าโดนอิเล็กตรอนที่เป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยบังอยู่ นึกภาพต่อไหม คือยิ่งเพราะมันเป็นชั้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 นแบบนี้ทำให้แรงที่จากนิวเคลียสจะไปส่งถึงอิเล็กตรอนภายนอกภายนอกข้างของอะตอมข้างๆอ่ะยิ่งมีน้อยลงจริงไหม นึกภาพตามออกไหม ทำให้ ยิ่งมีระดับชั้นพลังงานมาก อี เอ็น ก็จะยิ่งน้อยลง โอเคไหม ในทางกลับกันถ้าระดับชั้นพลังงานมีแค่ชั้นเดียว นึกภาพตามออกไหม ชั้นเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะมีมีแรงที่สามารถไปดึงดูดอะตอมข้างๆมาได้เยอะกว่า โอเคไหม เพราะฉะนั้นสรุป สารที่อยู่ในหมู่เดียวกัน อ่า บนหรือล่างนะที่ อี เอ็น น้อยน้อยกว่า ล่าง อี เอ็น น้อยกว่า บน อี เอ็น มาก โอเคไหม จากข้อมูลสองอัน จากข้อมูลสองอันที่ว่าถ้าอยู่คาบเดียวกัน ตึงดึง อี เอ็น สูงสุดจะอยู่ฝั่งขวามือ ส่วนถ้าอยู่หมู่เดียวกัน อี เอ็น สูงสุดจะอยู่แถวบน คำถามคือ ธาตุไหนนะที่มี อี เอ็น สูงสุด แท้แน่เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือต้องอยู่ขวาขวาสุด ขวามือแล้วก็ เอ่อ ขวามือแล้วก็อยู่ด้านบนสุด เพราะฉะนั้นก็คือธาตุ ดึงดึง ฟลูออรีนนั่นเอง ครับ คำถามคือคำถามต่อไปนะครับคำถามต่อไป คือ ธาตุหมู่แปด มี อี เอ็น ไหม โอเคไหมธาตุหมู่แปดมี อี เอ็น ไหม คำตอบคือ ไม่มี เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปคือ อี เอ็น คือกับความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอน ในสารประกอบ ถามว่าธาตุหมู่แปด มันเสถียรอยู่แล้ว มันไม่เกิดเป็นรูปในรูปสารประกอบ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหา อี เอ็น ได้ โอเคไหม แต่จะมีธาตุหมู่แปดบางธาตุ อย่างเช่นประมาณซีนอน แล้วยิ่งยิ่งต่ำลงจากซีนอนไปเรื่อยๆอ่ะ นักวิทยาศาสตร์สามารถบังคับให้มันเกิดอยู่ในรูปสารประกอบได้ ทำให้เขาสามารถหา อี เอ็น ได้บางตัว แต่ว่าก็ไม่แน่นอน โอเคไหม เอาเอาง่ายๆคือจำเป็น concept คือธาตุหมู่แปดนะ ธาตุหมู่แปดไม่มี อี เอ็น เพราะว่าอะไร ไม่สามารถเกิดเป็นสารประกอบได้ ยกเว้นพวกที่มันต่ำกว่าพวกซีนอนลงไป พวก พวกต่ำกว่าซีนอนลงไปเห็นไหมซีนอนกับเรดอน ซึ่งพวกนี้สามารถบังคับให้เกิดเป็นอยู่ในรูปสารประกอบได้นั่นเอง โอเคไหมเคลียร์ ซึ่งโจทย์ของค่า อี เอ็น ตรงๆ เออโจทย์ของค่า อี เอ็น ตรงๆอ่ะไม่ไม่ค่อยหาไม่ค่อยมี เพราะว่า อี เอ็น เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ได้หลายเรื่องจริงไหมโอเค ครับที่พี่จะพูดต่อไปคือ อี เอ อี เอ คืออะไร อี เอ คือ Electron Affinity โอเค ถามว่ามันคืออะไร Electron Affinity เนี่ยมันคืออะไร มันคือ พลังงาน ที่คาย หรือดูดเข้าไปเพื่อ ใส่ อิเล็กตรอน นึกภาพหน่อยตามออกไหมมันก็คือการตรงข้ามกับ ไอ อี นั่นเอง ไอ อี ที่พูดไปคืออะไร ไอ อี คือการ ดึงอิเล็กตรอนออกมาเป็นตัวตัวใช่ไหมดึงออกมาส่วน อี เอ ตรงข้ามคือจะใส่อิเล็กตรอนเข้าไปโอเคไหมใส่อิเล็กตรอนเข้าไปถามว่าทำไมมันมีทั้งดูดมีทั้งคายล่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะดูดโอเคไหมถามว่าในกรณีที่คาย คือกรณีไหนคือกรณีที่ว่าใส่อิเล็กตรอนเข้าไปแล้วธาตุมันเสถียรขึ้นนึกภาพต่อไหม และธาตุมันเสถียรขึ้นได้เมื่ออะไรเมื่อมีสองกรณีคือ หนึ่งคือ เสถียรขึ้น ขึ้นเมื่อกรณีแรกคือ full fill สองคือ half fill โอเค ถามว่า full fill คืออะไร full fill คือ valence อิเล็กตรอน ครบแปดตามกฎออกเตตนั่นเอง นึกภาพตามไหมคืออย่างเช่นธาตุหมู่เจ็ดมันมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่เจ็ดใช่ไหม แล้วถ้าเราใส่พลังงานเข้าไป มันก็จะคายพลังงานออกมา จริงไหมเพราะมันธาตุมันเสถียรขึ้น ในทางกลับกัน ในทางกลับกัน ถ้าเป็นธาตุหมู่แปดอยู่แล้ว มันเสถียรตัวอยู่แล้ว แล้วเราใส่ อี เอ็น เอ้ยใส่อิเล็กตรอนเข้าไป อ่า ใส่อิเล็กตรอนเข้าไปมันก็กลายเป็นเก้าใช่ไหมมันเสถียรไหมมันไม่เสถียรเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เรา มันต้องดูดพลังงานเข้าไป เพื่อให้มันสามารถฟอร์ม เพื่อให้อิเล็กตรอนสามารถฟอร์มอยู่ในวงนั้นได้นึกภาพต่อไหม อ่า แล้วกรณีที่สองคือ half fill half fill พี่ขอไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวน้องจะงงนะ เพราะมันเพราะว่าหัวข้อนี้ไม่ค่อยออกเอ็นเท่าไหร่ โอเคไหมขอผ่านไปเลยนะ ครับ ซึ่งโจทย์ของ อี เอ อี เอ นี้ มันก็ไม่มีออกมาตรงๆเลยสักปี ส่วนใหญ่จะไปประยุกต์กับเรื่องอื่นๆ ส่วนใหญ่จะไปประยุกต์กับเรื่องประมาณพันธะเคมีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้เจอโจทย์อีกทีในพันธะเคมีแล้วกันนะ งั้นพี่ก็ขอขึ้นเรื่องพันธะเคมีเลยละกัน